เดี๋ยววันนี้เราจะมา unbox ให้ดูกันนะคะ วันนี้เราก็ไปซื้อมาแล้วนะคะ เครื่องสำอางทั้งหมด 19 ชิ้น เมอรี่มอนนะคะ เข้าทั้งหมด 6 สีจาก 02 ก่อน ตัวนี้จะเป็น Milk Heart Tint Lip and Cheek จากเมอรี่มอนนะคะ 05 Apple Milk ใช่ไหม 03 รุ่นนี้จะเป็น Cherry Heart Mega Tint นะคะ เป็นสี Winter Pink 04 Cherry Cherry 07 Brick Cherry สีสุดท้าย 08 Real Cherry นะคะ ไปกันต่อที่ A by Alicia ถังหูลูก Grace Tint นะคะ เข้าทั้งหมด 4 สี เริ่มที่ 01 Angel Pink 02 Amber Rose 03 Hush Grape 04 Cherry Coke ไปกันต่อที่ A by Alicia Berry Cool Plumping Lip Balm นะคะ เข้าทั้งหมด 2 สี 01 Ruby Kiss 02 Peach Hat นะคะ 2 Liquid Glitter จาก A by Alicia เข้าทั้งหมด 3 สีค่ะ 01 Shy Star น่ารักมาก 02 Gold Star นะคะ 03 Peach Star สีน่ารักมาก Cotton Face Palette 05 แล้วก็ 06 05 06 แอบแกะยากมาก และสุดท้ายแบรนด์ Laulab เข้า 2 ตัวนะคะ มี Laulab Sunscreen แล้วก็ Moisturizing Cream ตัวนี้ตัวดังใน TikTok เลยแหละ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวสีให้ดูนะคะ